ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน นับแต่นี้ต่อไป ประมาณสองอาทิตย์ ก็จะเป็นระยะสุดท้าย ของศึก ของพวกเรา เรากำลังต่อสู้กับใคร เพื่ออะไร พี่น้องครับ จงเตรียมความคิด ไว้รับกับคำถาม รับกับโจทย์ ที่แหลมคม ดังต่อไปนี้ ทักษิณกำลัง เล่นบทคนดี เขากำลังบอกว่าเขาจะวางมือ ประเทศชาติ เศรษฐกิจกำลังจะชิบหาย ขอให้เดินมาสู่เลือกตั้งเถอะ ชินวัตรจะไม่เอาแล้ว ยอมไหมครับ ทำไม ทำไมไม่ยอมรับการเลือกตั้ง ก็ไหนบอกเกลียดชินวัตรนักหนา ทำไมไม่ยอม ปูปูก็ไม่เล่นการเมืองแล้ว ขณะเดียวกัน บรรดาพรรคการเมืองอื่นๆ ก็ต้องการจะ ได้การเลือกตั้ง เพื่อเข้าสู่เกมอำนาจที่เขาถนัด อันบางกลุ่มบางฝ่ายก็จะเสนอว่า อยากได้ปฏิรูปเหรอ ขอเลือกตั้งไปก่อนสักหนึ่งปี แล้วก็จะมีปฏิรูปมีรัฐบาลแห่งชาติ ทุกคนเนี่ยจะร่วมกันดูแลบ้านเมืองกปปสนี่อะไร คนเขากำลังจะคุยกันดีๆเขากำลังจะยอมกัน บ้านเมืองกำลังจะแย่ ยอดขายอย่างสหพัฒน์นี่นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยสินค้าครัวเรือนเนี่ย ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราความเจริญเติบโตของประเทศไม่ได้สองแล้วครับศูนย์กปปสนี่ดื้อดึงเหลือเกิน ทำไมไม่หยุด นี่แหละพี่น้อง เตรียมรับโจทย์เหล่านี้ ในสองอาทิตย์นี้ เพื่อนฝูงก็ดีญาติพี่น้องก็ดีคนรู้จักก็ดีเขาก็จะถามว่า จะเอากันไปถึงไหน พี่น้องจะตอบเขายังไง ทำไมไม่ยอมเลือกตั้งเราบอกว่าขอปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เขาไม่เข้าใจปฏิรูปอะไรวะ พี่น้องครับ ผมคิดว่าเราต้องทำโจทย์ให้ชัดเจนดังต่อไปนี้ ข้อแรก การเลือกตั้งในตัวมันเอง มันไม่ใช่ว่าเป็นประชาธิปไตยในตัว เลือกตั้งแล้ว ได้ทรราชก็ได้ ได้เหี้ยก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะลำพังการเลือกตั้งไม่ใช่คำตอบ บอกเพื่อนๆบอกพี่น้องพี่ป้าน้าอาไปเลยครับว่าสิ่งที่สู้อยู่นี้ทุกวันนี้หกเดือนมานี้ คือการต่อสู้คือการทางเลือกระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตย ทักษิณคือเผด็จการเลือกตั้ง โดยพรรคการเมืองนายทุนใช่ไม่ใช่ พฤติการเขาไม่ใช่ประชาธิปไตย พฤติการของเขาคือทรราชใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น ถ้าขืนเลือกตั้งต่อไป โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงระบบความคิดความเคลื่อนไหว ทรราชก็จะยังคงอยู่ ทุกวันนี้มันยังอยู่ใช่ไหมครับทรราชเนี่ย ยังอยู่ใช่ไหม เรากำลังโดนข่มขืนอยู่ใช่ไหม เมื่อมันข่มขืนเราเราเจรจากับมันไหม จะให้เจรจาบอกข่มขืนเบาๆหน่อยอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ มึงลงจากหลังกูลงไป เพราะสิ่งที่เราต้องบอกกับสื่อสารกับพี่น้องในสังคมก็คือว่า ขณะนี้ ระบบผู้แทนที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย กำลังถูกยึดครอง โดยเผด็จการที่เรียกว่าเผด็จการพรรคการเมืองนายทุน เราต้องการเวลาที่จะทบทวน เพื่อจะไม่ให้มันเกิดอย่างนี้อีก เราอาจจะต้องตัดสินใจว่า ไม่เอาแล้ว การบังคับ ให้ผู้สมัครสสต้องสังกัดพรรค ตัวนี้ ต้องทบทวนอย่างหนัก ต้องทบทวนอย่างหนัก พอเลือกมาแล้ว ใครเป็นคนเลือก เบอร์นี้เลือกนายกอไก่มาใส่เบอร์สิบห้าให้พี่น้องเลือก ถามคนทั้งประเทศ เบอร์สิบห้าที่เพิ่งลงไปเนี่ยอยู่ในป้ายน่ะใครเลือกคนพวกนี้มาให้เราเลือก ทักษิณ มันจะมีความหมายอะไรครับถ้าเราไปเลือกคนที่เขาเลือกมาให้เราเลือก พอเราเลือกแล้ว คนที่ถูกรับเลือกไม่เห็นหน้าเห็นตาเราจะโหวตอะไรก็แล้วแต่เขาสั่ง ไม่ใช่สสอีกต่อไปกลายเป็นควายในคอกพรรคเพื่อไทยเอาอีกไหม นี่ครับ ถ้ายังขืนเลือกตั้งไปบนโครงสร้างกฎหมายแบบนี้ ผู้แทนราษฎรจะไม่ใช่ผู้แทนแต่เป็นผู้แทนพรรค แล้วเป็นผู้แทนเผด็จการที่เป็นเจ้าของพรรค ซึ่งลงทุน ซื้อคนซื้อเสียงต่างๆ ต้องแก้ไหมครับ ต้องแก้ไหมดีไม่ดีนะพี่น้อง ให้สสนี่สมัครอิสระ แล้วบอกกกตเลย ใครลงสมัครให้เอาป้ายเอาชื่อมาติดที่กระดานทุกชุมชนทุกธนาคาร ห้ามขึ้นป้าย ไม่งั้นคนไม่มีเงินลงเป็นผู้แทนไม่ได้กกตแก้ตัวนี้ อย่าให้มันมีเงินเป็นอุปสรรคอย่าให้ขาดเสรีภาพในการที่จะลงสมัครอย่าให้ขาดเสรีภาพในการที่จะลงมติ ทุกวันนี้ที่เป็นอย่างนี้เพราะเลือกผู้แทนไปแล้วมันไม่ใช่ผู้แทนเรา นึกดูสิพี่น้อง ชาวนาจะเจ๊งอยู่จนทุกวันนี้ฆ่าตัวตายไปแล้ว ข้าวตอนนี้ราคาตลาด ลงไปต่ำกว่าราคาทุนแล้ว ค้างอยู่ในโกดัง เป็นล้านล้านตัน มันทำอะไรบ้าง ใครทำอะไรบ้าง เนี่ย นี่จะเปิดเทอมชาวนาจะเอาเงินที่ไหนมาให้ลูกไปเรียน ข้าวก็จะขายขาดทุนชัดๆจะไปขายใครมีใครดูแลบ้างพี่น้อง มีใครดูแลบ้าง มันไม่มีผู้แทนครับมันมีแต่ควายซึ่งเป็นทาสของพรรค เท่านั้นละต้องเลิก ต้องเลิก เพราะฉะนั้นเราอยู่ใต้เผด็จการพรรคการเมือง ต้องแก้ตัวนี้ วันโจทย์มันไม่ใช่ว่าเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง โจทย์มันอยู่ที่ว่าจะยอมอยู่ใต้เผด็จการพรรคการเมืองต่อไปหรือไม่ ตอบมา พี่น้องทั้งประเทศครับนี่คือเสียงจากกปปส เราไม่ใช่รักเผด็จการ เราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริง เราไม่ต้องการเผด็จการเลือกตั้งทรราชเลือกตั้ง บอกเขาไปทั้งประเทศ ว่า ถ้าไม่ จัดการปฏิรูป อย่าให้การเลือกตั้ง อย่าให้มีเหี้ยมันหลุดจากหีบเลือกตั้งมาดูแลบ้านเมือง อย่าให้มีอย่างนี้ ที่มาสู้นี่ก็เพราะอันนี้ ถ้าไม่ทำ ถ้ายังยอมไปเลือกตั้งกันอยู่ โดยไม่ปรับปรุงไม่ปฏิรูปอะไรเลย พี่น้องครับ ตอนนี้เราเป็นมะเร็งนะฮะ บ้านเมืองเป็นมะเร็งนะครับผมจะบอกให้ ในทางสังคมการเมืองเราเป็นมะเร็งนะครับ เราถูกอัดฉีดความโลภโดยระบอบทักษิณ พรรคไหนจะเลือกไม่เลือกเราก็ถามว่ามันให้อะไรกูวะ แล้วเป็นไงพี่น้องชาวนา เลือกเข้าไปเป็นไงหมื่นห้าสองหมื่นเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง ถูกมันเอาเงินมาหลอกมาล่อ แล้วพี่น้องที่ไม่ใช่ชาวนา เป็นยังไง เขาจะขึ้นภาษีแวตมาเนี่ย เพราะโครงการจำนำข้าวมันทำทำรัฐเป็นหนี้สินเป็นแสนล้านในที่สุดภาษีก็ต้องมาตกแก่พวกเราทั้งประเทศเป็นยังไง คิดว่าการปกครองเนี่ย คือซานตาคลอสมาแจกของขวัญเหรอ นี่ครับเราเสียนิสัยมาสิบสองปี เราถูกความโลภอัดฉีด เราถูกความเกลียดอัดฉีดเข้าไป พี่น้องชาวอีสาน อย่าไปเลือก พรรคประชาธิปัตย์ คนใต้อย่าไปเลือกมัน ทักษิณก็บอก โอ้พี่น้องชาวอีสานพี่น้องนครสวรรค์ท่านเลือกเราก่อนท่านก็ต้องได้ก่อน เขาอัดฉีดความเกลียดความแตกแยกเข้าไปจน ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยังไง เขาอัดฉีดความโลภจนลืมถามว่าเลือกไอ้คนนี้แล้วบ้านเมืองจะเป็นยังไงมีแต่ถามว่ากูจะได้อะไร เขาอัดฉีดความหลง นพดลปัทมะเพิ่งไปให้ข่าว ว่าทักษิณกำลังไปหาผู้เชี่ยวชาญที่นิวยอร์กว่าจะกู้จะเยียวยาเมืองไทยหลังกปปสยังไงเพราะเศรษฐกิจมันแย่ ดูมันหน้าด้าน พี่น้องครับ อย่ามาโทษว่ากปปสทำเศรษฐกิจต่ำ ไม่ใช่ ทุกปี ข้าวจากชาวนาจะกลายเป็นเงิน แล้วก็หมุนในจังหวัดต่างๆสี่ห้ารอบ กำลังซื้อก็พอมีคนก็ช่วยกันใช้สอยเงินมันก็หมุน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  ทุกปี พวกที่เพิ่งทำงานมีครอบครัว ได้เงินก็เอาไปใช้สอยซื้อบ้าน ซื้อของ แต่ปรากฏว่าปีนี้ พวกจบจากงานเงินไหลไปเป็นรถคันแรก ส่งไปญี่ปุ่น เงินไม่ได้หมุนก้อนหนึ่งละ เงินชาวนา ข้าวออกมาแล้วกลายเป็นเงินนะครับ ปรากฏว่าอยู่ในโกดัง ไม่ได้กลายเป็นเงินออกมาหมุนในจังหวัด มีหนำซ้ำข้าวที่เข้ามา เงินหลายส่วนที่จ่ายไปไปอยู่พม่าอยู่เขมร เงินมันจึงไม่หมุน เศรษฐกิจมันจึงแย่ มันแย่เพราะนโยบายประชานิยมเฮงซวย เห็นแต่เศรษฐกิจมหาภาคแต่ไม่เห็นภาพข้อบกพร่องในจุลภาคบ้านเมืองถึงชิบหาย ไม่ใช่ความผิดกปปส ที่ทำให้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ พี่น้องคนไทยทั้งหลายโปรดเรียนรู้ว่านี่คือพิษของ ทรราชเลือกตั้ง ถ้าปล่อยให้อยู่ต่อไปเลือกตั้งกันต่อไป จะชิบหายกันไปกว่านี้ พี่น้องครับ ผมจะจบด้วยตัวอย่างสองประเทศ ฟิลิปปินส์ โค่นมาโกสลงไป แต่บรรดาผู้ปกครองและนักการเมืองทั้งทหารและนักการเมืองมันเกี้ยเสียกัน มันไม่ยอมปฏิรูปการเมือง สามสิบปีหลังมาโกสลง ฟิลิปปินส์ดาวลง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  แผ่นดินฟิลิปปินส์ตอนนี้ไม่มีอนาคต ผู้หญิงยิงเรือสาวๆมีการศึกษาไปเป็นพยาบาลไปอยู่อเมริกาอยู่ยุโรป ใครหมดปัญญา ก็เป็นโสเภณีเป็นนักร้อง ผู้ชายทั้งหลายไปเป็นแรงงานที่ซาอุ เพราะประเทศมันถูก เกี้ยเสีย โดยนักการเมืองและทหารที่เห็นประโยชน์เพียงแค่ปลายจมูก สามสิบปีไม่มีรอดเพราะคิดอย่างนี้ล่ะกปปส อย่าไปปฏิรูปอะไรหยุดเถอะ ถ้าเชื่อตามนั้นโปรดเตรียมเป็นฟิลิปปินส์ บ้านเมืองจะไม่มีอนาคตต่างคนต่างอยู่จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆมะเร็งจะลุกลาม จากต่อมลูกหมากขึ้นสมองแล้วก็ตายทั้งประเทศเอาไม่เอาแต่อินโดนีเซีย หลังซูฮาโตสิ้นอำนาจ นักการเมืองและนักการทหารที่คิดจะเกลียดเสียแบบฟิลิปปินส์ เลือกตั้งกันไปเลือกตั้งกันไปรัฐบาลแห่งชาติอย่างง้นอย่างนี้ อยู่ได้แค่สองสมัย ปรากฏว่า ประชาชนสามารถได้ผู้นำได้ขบวนการปฏิรูป ทำไปสองสมัย จน ตั้งหลักได้เข้มแข็งได้ ปฏิรูปทั้งการเมืองปฏิรูปทั้งการปกครองส่วนจังหวัดปฏิรูปทั้งเศรษฐกิจ ปฏิรูปทั้งโอกาสความหวังให้บ้านเมือง ภายในสี่ปีเท่านั้น ตอนนี้ ทุนญี่ปุ่นในเมืองไทยกำลังเทไปลงที่อินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นพี่น้อง โปรดอย่ากล่าวหากปปสนะครับ ว่าเป็นกลุ่มกวนเมือง เป็นกลุ่มกลัวเลือกตั้ง เอาตัวเองเป็นใหญ่ พี่น้องทั้งหลายครับเสียงจากสวนลุมขอตอบท่านว่า เราไม่ได้กลัวเลือกตั้ง เรากลัวประเทศนี้มันตาย เท่านั้นละ ท้ายสุด เรากลัวประเทศนี้มันตายกลัวลูกหลานไม่มีอนาคต เราไม่อยากเป็นแบบฟิลิปปินส์เราขอกู้บ้านกู้เมืองของเราด้วยมือ เห็นด้วยออกมายืนกับเรา เท่านั้น พี่น้องครับ โปรดอย่าหาว่าเราไม่เคารพ เสียงของท่าน ท่านเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกยิ่งลักษณ์มา เราไปบอกว่าเอามันออกไปเอาประเทศมาซ่อมมาแซม ท่านก็บอกไม่เคารพเสียงท่านเลย ขอโทษ แล้วคุณเคารพเสียงคุณหรือเปล่า คุณเลือกใครไปดูมันทำอะไรกับบ้านกับเมือง พี่น้องที่เลือกพรรคเพื่อไทย เลือกยิ่งลักษณ์ ลืมตาดูสิครับ ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำอะไรกับบ้านนี้เมืองนี้ หันไปดูหน้าชาวนา หันไปดูราคาหมูในเขียงในท้องตลาด ท่านเลือกคนพวกนี้เข้ามาดูสิบ้านเมืองมันชิบหายยังไง เพราะฉะนั้น อย่ามาหาว่าเราไม่เคารพเสียงของท่าน ท่านต่างหากไม่รับผิดชอบในเสียงของท่านมันถึงมีวันนี้ มันถึงมีวันนี้ ถ้าท่านเคารพเสียงของท่านเอง ลุกขึ้นมาไล่ผู้แทนที่ท่านเลือกกับมือว่าเฮียแล้วออกไปพวกผมจะไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้เข้าใจไหม มาท่อ โอเคครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกวันนี้ มีสองอย่างเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง มีสองอย่างเท่านั้นว่า จะเป็นเสรีชนหรือจะเป็นทาสเผด็จการขอบคุณครับ